สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumixfriend ทุกท่าน วันนี้แอดมินจะมาแนะนำฟังก์ชันที่น่าสนใจให้กับเพื่อนๆ ได้ลองนำไปประยุกต์ใช้งานในกล้องของตัวเองกัน ฟังก์ชันที่แอดมินจะแนะนำก็คือฟังก์ชัน Raw Processing ปกติแล้วหลายๆ คนอาจจะเจอปัญหาเวลาที่เราถ่ายภาพ RAW ไฟล์ แล้วยังไม่มีโปรแกรมแก้ไขในคอมพิวเตอร์ หรือในกรณีที่เราต้องการจะแก้ไขไฟล์ RAW ให้เป็น JPEG เพื่อนๆ ลองนำฟังก์ชันนี้ไปใช้งานดูนะครับ มีประโยชน์มากๆ ตัวอย่างในคลิปนี้แอดมินได้นำภาพลูกสาวของแอดมินเองมาเป็นตัวอย่าง ซึ่งถ่ายจากกล้อง Lumix เอส ไฟว์ เริ่มจากให้เรากดเข้าเมนูกล้อง เลื่อนไปที่เมนู Playback เลื่อนหาฟังก์ชัน Raw Processing จากนั้นกดเข้าไปเลือกภาพที่เราต้องการที่จะแก้ไข เมื่อเราเลือกภาพที่เราต้องการได้แล้ว ให้เรากดปุ่มตกลง หัวข้อแรก เราสามารถแปลงไฟล์ให้เป็น JPEG ได้ทันที หากภาพที่เราถ่ายมานั้นโอเค แต่ถ้าเราต้องการแก้ไขเพิ่มเติมก็มีดังต่อไปนี้ เราสามารถปรับเปลี่ยน White Balance ได้ ว่าเราจะให้ภาพนั้นออกมาเป็นโทนร้อนหรือโทนเย็น หัวข้อต่อไปจะเป็นการแก้ไขความสว่างของภาพหรือ Brightness Correction นั่นเอง เราสามารถที่จะปรับให้ภาพมืดหรือสว่างได้ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการปรับ Photo Style หรือรูปแบบสีของภาพ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีภาพออกมาเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นภาพขาวดำหรือภาพบุคคล เราสามารถปรับเพิ่มหรือลด Dynamic Range ของภาพได้ Dynamic Range ก็คือการเลือกปรับให้เห็นรายละเอียดส่วนมืดส่วนสว่างของภาพนั่นเอง มีให้เราเลือกปรับ สาม ระดับด้วยกัน ต่อมาจะเป็นการปรับคอนทราสต์หรือค่าความต่างของสีและแสง เราสามารถปรับบวกลบได้ถึง ห้า ระดับ ในเมนูต่อไปก็จะเป็นการปรับเพิ่มหรือลดในส่วนสว่างของภาพหรือที่เราเรียกว่าไฮไลท์ ถัดมาก็จะเป็นการปรับ Shadow แอดมินลองปรับไปทางด้านบวก ให้เพื่อนๆลองสังเกตที่ภาพดูนะครับว่าในส่วนที่เป็น Shadow นั้นจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มหรือลดความสดของสีนั้น ก็ให้เข้าไปปรับแต่งในเมนู Saturation เมื่อเราเลือกไปด้านลบ สังเกตนะครับว่าสีของภาพจะมีความสดลดลง ส่วน Hue หรือเฉดสีของภาพ เราสามารถเลือกปรับเฉดสีของภาพได้ ว่าจะให้เป็นโทนน้ำเงิน เขียว หรือแดง อันนี้แอดมินขอไม่ปรับเนาะ เอาเป็นค่ากลางแล้วกันเป็นศูนย์ ต่อมาก็จะเป็นการแก้ไขเพื่อลด noise หรือสัญญาณรบกวนของแสง ในฟังก์ชัน เอ็น อาร์ หากเพื่อนๆเลื่อนไปด้านบวก ก็จะเป็นการลดสัญญาณรบกวนของแสงในภาพนั้นๆ ส่วน Sharpness หรือความคมของภาพนั้นเป็นการปรับภาพให้ดูคมขึ้น ส่วนภาพนี้เป็นภาพ Portrait แอดมินขอลดลงนิดหนึ่งนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเมนู Setup หรือเมนูตั้งค่า เมื่อเรากดเข้าไปสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ Revert to Original คือการกลับค่าเดิม ส่วน Color Space คือการเลือกขอบเขตการแสดงสีของภาพ ซึ่งจะมีให้เราเลือก เอส อาร์ จี บี และ Adobe อาร์ จี บี ส่วน Picture Size นั้นคือการเลือกขนาดของภาพที่เราจะบันทึก และสุดท้าย Destination Card Slot คือการเลือก Memory Card ที่เราจะบันทึกภาพใหม่ลงไป ก็คือมีให้เราเลือก Auto Slot หนึ่ง และ Slot สอง เมื่อเราได้ภาพที่เราถูกใจเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆเลื่อนไปที่หัวข้อ Begin Processing เพื่อที่เราจะได้แปลงไฟล์ RAW เป็น JPEG ไฟล์นั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับฟังก์ชัน Raw Processing หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Lumix Friend ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ